สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คพลังงาน เช็คพลังงาน random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นของคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเนาะ ก่อนอื่นนะคะ หน้าไพ่ที่เราเปิดเอาไว้ในตรงนี้นะคะ เพราะว่าความจริงเราพี่ได้เริ่มทำแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปพี่ตัดไปเนาะในตรงนี้นะคะ พี่ได้เปิดเห็นJudgment แล้วก็ The Empress The Fool นะคะ Knight of Pentacles แล้วก็Page of Wands แล้วก็Queen of Wands Ten of Pentacles แล้วก็ Page of Swords Two of Cups นะคะในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงชาววันศุกร์ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุลม กุมตุลเมถุน ราศีกุมนะคะ แล้วก็ มีชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็ มีชาวราศีกันย์ มีกันเกิดขึ้นนะคะ เด่นๆคือราศีกันเนาะในตรงนี้นะคะ แล้วก็มีชาวราศีกรกฎเกิดขึ้น นะคะ ในตรงนี้นะคะ เท่าที่เราเห็นเนาะเพราะว่าเราเห็นจากพลังงานในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะเจรจา หรือมีการริเริ่มที่อยากจะพูดคุยสื่อสารเกิดขึ้น เพื่อให้ก่อเกิดการเติมเต็มหรือสิ่งดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ดูเหมือนกับว่าช่องทางในบางเคสในบางกรณีเรามองเห็นถึงการบล็อกกัน ถึงการติดต่อยากหรือติดต่อไม่ได้ ในตรงนี้กันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ในตรงนี้ในความสัมพันธ์เราบอกว่า เราจะสามารถบอกได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังดีอยู่นะคะ แต่เพียงแค่อาจจะยังไม่พร้อมกับการที่จะสื่อสาร แต่ว่ามีความต้องการที่อยากจะสื่อสาร แต่ยังไม่พร้อมก็เป็นได้ หรืออาจจะถูกบล็อก หรืออาจจะถูกปิดกั้น ในตรงนี้ทำให้คุณและเขาในตรงนี้ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ แต่ว่าในความรู้สึกในความสัมพันธ์ ในตรงนี้เรามองเห็นถึงความต้องการในฝั่งของคุณ แล้วก็ในฝั่งของเขา ในฝั่งของเขาก็ยังคงมีความรู้สึกดีกับคุณอยู่ แล้วก็มีความต้องการคุณอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ ยังจับได้ว่า คุณและเขาในตรงนี้นะคะ ก็ยังคงมีความ รู้สึก ยังต้องการกันอยู่ นั่นเอง ยังมีความรู้สึกดีให้ต่อกันอยู่ ส่วนในฝั่งของเขาในตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเนาะ ในตรงนี้ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมหรือวันศุกร์ในตรงนี้ หรืออาจจะเป็นชาวราศีมีนเกิดขึ้นได้นะในตรงนี้นะคะ มี ขออภัยนะคะ เป็นชาวราศีกรกฎนะในตรงนี้นะคะ เป็นชาวราศีกรกฎวันศุกร์นะคะ ในตรงนี้เนาะนี่ก็คือวันศุกร์เหมือนกัน เช่นกัน นะคะส่วนอันนี้ก็คือเป็นชาววันศุกร์เช่นกันนะคะเน้นเน้นเด่นๆเลยก็คือเห็นวันศุกร์นะคะ นะคะเห็นชาววันศุกร์เกิดขึ้นเป็นพลังงานของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะในบางเคสในบางกรณีคู่รักคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในวันเดียวกับคุณคุณอาจจะเกิดวันศุกร์และเขาก็เกิดวันศุกร์เหมือนกันในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าเราจับพลังงานได้ถึงวันศุกร์นะแต่ต่างราศีกันเท่านั้นเอง มีความต้องการกันและกันมีความเข้ากันได้ดีนะความจริงแล้วคือเข้ากันได้ดีแล้วแต่ว่า ชอบมีความนิ่งเกิดขึ้นหรือชอบทำตามใจของตนเองในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะมีความเหมือนกับ มีพลังงานนึกอยากจะหายก็หายไปในตรงนี้ก็เลยมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกันเกิดขึ้น และการหายไปในตรงนี้ก็เป็นการหายที่จู่ๆปุบปับก็หายไปแล้วก็จู่ๆปุบปับก็กระทันหันเลยในตรงนี้เกิดขึ้นจู่ๆไปเลยหายเลยในตรงนี้ไม่มีเหตุไม่มีเรื่องไม่มีราวก็หายเลยในตรงนี้นะคะก็มีความรู้สึกเหมือนกับ ยากเหมือนกับไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะคะจู่ๆก็หายไปอย่างนั้นแหละแต่เวลาจะกลับมาในตรงนี้เหมือนมีปัญหา กลับมายาก เวลาจะกลับมาในตรงนี้คิดแล้วคิดอีกจะกลับมาดีไหมจะกลับมายังไงดีจะกลับมาแล้วจะดีเหมือนเดิมไหมในตรงนี้เพราะว่ามีความเบื่อมีความเซ็งมีความนอยกันเกิดขึ้นในตรงนี้ มีความคิดเยอะคิดมากมีความลังเลกันอยู่ในตรงนี้ มีความไม่มั่นใจกันเกิดขึ้น นะคะ แต่ถามว่าในความรู้สึกนี้ชอบกันไหมชอบกัน นะคะแต่ว่ายังอยู่ในช่วงของการที่ยังตัดสินใจอยู่เนาะ ในบางเคสในบางกรณียังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจคิดเยอะคิดมากกับการที่จะตัดสินใจยังลังเลต่อการที่จะตัดสินใจอยู่ แต่ถามว่ารู้สึกดีไหมรู้สึกดีรู้สึกดีกับการที่จะเฝ้ารอคอยหรือยินดีที่จะให้ระยะเวลากับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ นะคะ ส่วนในบางเคสในบางกรณีในตรงนี้มีความ เหมือนกับ มีความชอบกับการที่จะต้องเสียสละ มีความรู้สึกดีกับการที่จะต้องมอบให้ หรือยอมรับได้ รักไร้เงื่อนไข รักที่เหมือนกับชอบที่จะให้ชอบที่จะทุ่มเทอะไรประมาณนี้นะคะในบางเคสในบางกรณีเนาะ แล้วก็เรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับว่า มีโอกาสมีแนวโน้มที่ว่าตัวคุณหรือตัวเขาในตรงนี้นะคะ มีโอกาสนะคะ ที่จะไม่รอแล้วนะคะที่ไม่ต้องการที่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์รอในตรงนี้แล้วเพราะว่ามีความรู้สึกดีอยู่ในตรงนี้มีความรู้สึกต้องการอยู่ในตรงนี้ ถึงแม้ว่ามีความเหมือนกับจะเป็นอารมณ์เหมือนกับตามใจ เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับต้องการให้อิสระกับความสัมพันธ์ให้อิสระกับตนเองก็ตามแต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้การคิดการนึกถึงหรือการตั้งใจหรือจริงจังในตรงนี้กับการที่จะตัดสินใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะนำพาไปซึ่งสู่ถึงสิ่งดีๆที่คุณนั้นเฝ้ารอคอยหรือพูดง่ายๆว่าสุขสมหวังนั่นเอง แล้วก็จะนำพา ความเห็นอกเห็นใจหรือสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาในตรงนี้ มาให้คุณมาสู่คุณหรือสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาต้องการ หรือ ปรารถนาที่อยากจะให้ก่อเกิดในตรงนี้จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วนะคะไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่แล้ว หรือ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วในตรงนี้ก็ตามหรืออาจจะมีการพิจารณาหรือลังเล อะไรกันในตรงนี้ก็ตาม นะคะ ส่วนคนโสดนะคะก็ยังคงตัดสินใจอยู่หรืออาจจะมีช่วงของการที่จะต้องพิจารณาหรือจำต้องพิจารณาส่วนคนที่เป็น คนที่มีคู่อยู่แล้วหรือเป็นคนคุยกันอยู่ในตรงนี้เราบอกได้เลยว่าการเฝ้าดูสังเกตการหรือให้ระยะเวลาในตรงนี้เป็นเรื่องดีหรือการช่วงที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่คุยกันในตรงนี้เป็นอะไรที่โมเมนต์โรแมนติกเป็นอะไรที่ดีนะคะให้กอดเก็บบรรยากาศหรือสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะคะ ในช่วงเวลาที่ยังเป็นคนคุยกันอยู่ในตรงนี้นะคะเป็นอะไรที่ดีและหอมหวานมากนะคะเป็นอะไรที่เหมือนกับเราอาจจะมีความลังเลบ้างนั่นแหละ กับการที่จะคุยกับเขาหรือการที่จะสื่อสารกับเขาหรือการที่จะวางใจหรือเปิดใจอะไรกับเขาในตรงนี้อาจจะมีความลังเลบ้างแต่ก็รู้สึกดีกับการที่จะพูดคุยกันต่อไปหรือเฝ้ารอเฝ้าดูสถานการณ์เหตุการณ์เรียนรู้กันไปในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วหรือเป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วอะไรตรงนี้สมบูรณ์แบบ เป็นสามีภรรยากันเต็มตัวแล้วในตรงนี้นะคะก็ จัดว่าดีนะคะพร้อมที่จะเสียเวลาพร้อมที่จะเสียสละแล้วก็มอบโอกาสแล้วก็ เป็นเหมือนกับลักษณะที่พร้อมที่จะให้และเห็นอกเห็นใจกันในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ แต่ส่วนในความสัมพันธ์ที่มีเกิดขึ้นในตรงนี้ที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือบุคคลที่ไม่ต้องการ ไม่ยอมรับหรือเลือกที่จะปฏิเสธ เลือกที่จะ ผลัก ความสัมพันธ์นั้นออก เพราะว่ายังมีความกังวลมีความลังเลยังมีความคิดเยอะคิดมากยังมีความเหมือนกับ มีความต้องการยัง มีความต้องการที่อยากจะไปต่อ ยังไม่ต้องการที่อยากจะ ยึดติด กับบางสิ่งบางอย่างหรือยังไม่ต้องการให้ใครนั้นมาครอบครองหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือแสดงตัวตนหรือยัง ไม่กล้าหรือยัง ไม่สามารถที่จะ ยอมรับกับการสูญเสียอิสรภาพหรือการโสดในตรงนี้ไปได้ในตรงนี้นั่นเองเนาะก็คือเราจะมองเห็นถึงการที่คุณนั้นจะอยู่ตัวคนเดียวเราก็ปฏิเสธไปในตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะมีใครนะคะ ส่วนคนที่พร้อมแล้วในตรงนี้จะ ยังคงตัดสินใจอยู่ นะคะคนที่พร้อมแล้วในตรงนี้อาจจะมีการ ลังเลมีการพิจารณามีการตัดสินใจส่วนคนที่ยังไม่พร้อมนี่คือปฏิเสธเลยนะคะ ส่วนคนที่ยังคุยกันอยู่สามารถคุยกันได้ให้ระยะเวลากันแล้วก็อยู่ในช่วงจังหวะที่เรียนรู้แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่พึงพอใจที่น่าพึงพอใจนั่นเองนะคะแล้วส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วในตรงนี้เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วดีอยู่แล้วในตรงนี้ก็คือจัดว่าดีอยู่นั่นเองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานจากหน้าไพ่ในตรงนี้บ้างนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณ นะคะไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้าง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะ ในตรงนี้เรามองเห็นถึงความโลภนะคะแล้วก็ความไม่รู้ แล้วก็ปล่อยตัว แล้วก็ การทุจริตเนาะ แล้วก็การทรมาน มีเหมือนกับ เป้าหมาย มีเป้าหมายที่ง่ายขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับเป็นประสบการณ์ที่นอกกายเหมือนคุณอาจจะไปพบเจอหรือพบเห็น แล้วคุณจดจำมาในตรงนี้เป็นได้ นะคะแล้วก็มีเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของการที่ว่า ตัวคุณหรือตัวเขาในตรงนี้นะคะอาจจะถูกสังคมกดขี่สังคมบีบบังคับ หรือศาสนาต่างศาสนากันอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ ความต้องการเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้แล้วก็การที่ทรมานกันหรือเป็นการที่เหมือนกับว่าคุณต้องการอยากจะให้เขานั้นชัดเจนบอกรักในตรงนี้แต่เขาไม่บอกสักทีเป็นการที่เหมือนอดทนอดกลั้นมีความเหมือนกับพยายามในตรงนี้เกิดขึ้นมีความทรมานในใจมีความที่จะต้องอดทนกับความต้องการนี้ในตรงนี้เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนกับเป็นการ ต้องทนความทรมานในตรงนี้ก็คือความที่เรานั้นจะต้องอดทนกับประสบการณ์ที่เรานั้นเคยเจอเคยผ่านพ้นหรือสิ่งที่ เคย พบเจอมาอาจจะไม่ได้ประสบกับตนเองแต่ว่า พบเจอมาในตรงนี้เคยได้ยินมาเคยได้ ไปอยู่ในสังคมแบบนั้นได้ไปพบเจอแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้ประสบกับตนเองในตรงนี้ไม่ได้พบเจอกับตนเองในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะพูดง่ายๆว่าคุณอาจจะไปเรียนรู้กับคนอื่นมา พบเจอพบเห็น ทุกคู่อื่นหรือคนอื่นๆในตรงนี้ ทำให้เห็นในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ความโลภเกิดขึ้นความทรมานเกิดขึ้นแล้วก็ประสบการณ์นอกกายในตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็สังคมความการกดขี่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรนะคะ Worth waiting for นะคะ สิ่งที่คุณนั้นรอคอย very soon แล้วก็ getting to know each other นะคะ แล้วก็ chemist engagement นะคะ ไม่ใช่ chemistry นะ engagement แล้วก็ heart to heart conversation ทำไมพี่มีความรู้สึกเหมือนเป็น engagement เป็น chemistry หรืออาจจะเป็นไปได้ที่ว่าพี่เห็นไพ่ engagement ในตรงนี้เป็น chemistry อาจจะหมายหรืออาจจะหมายความหรือสื่อถึงการที่ คุณนั้นมีเคมีที่เข้ากันก็ได้นะ นะคะ เพราะว่า engagement ในตรงนี้ก็คือความรักที่คุณนั้นมีให้ในตรงนี้คุณอยากจะ เหมือนกับ มีส่วนร่วมนะคะ มีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่พี่มองเห็นไพ่ใบนี้เป็น engagement เนาะ เป็น chemistry เป็น chemistry เหมือนกับเคมีที่เข้ากัน เห็นไพ่ engagement แล้วเป็น chemistry เนาะ เป็นความรู้สึกเหมือนสลับกันในตรงนี้ ก็ประมาณอารมณ์คล้ายๆกันนะคะทำนองคล้ายๆกัน เป็นความหมายคล้ายๆกัน ก็คือจะเป็นประมาณอารมณ์ว่าเร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้ สิ่งที่คุณนั้นรอคอยอยู่ในตรงนี้นั้นกำลังจะก่อเกิดขึ้น และผู้คนจะสรรเสริญหรือนิยมยินดี หรือนำพามาให้กับคุณเป็นได้นะคะเราก็ให้คุณนั้นเปิดใจยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะก่อเกิด เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้เป็นสิ่งดีแน่นอนนะคะ ในตรงนี้เนาะ นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูสิคะว่า ไพ่จะบอกอะไรกับคุณอีกนะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้นะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างบอกกันได้นะคะ พูดคุยกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ นะคะไพ่ที่อยากจะเตือนกับคุณออกมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นchallenge นะคะ ก็คือการต่อสู้ แล้วก็ Green Man นะคะ แล้วก็ King of Well ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ Page of Arrow ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ Five of Arrow บ่งบอกถึงการที่เหมือนกับ สิ่งที่คุณนั้นพยายามต่อสู้หรือฝ่าฟัน หรือพยายามในตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เติมเต็ม เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มีความสุขแหละ เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจ แต่สิ่งที่คุณนั้นพยายามออกไปในตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณอาจจะไม่ได้ทำอย่างที่คุณนั้นต้องการหรือคาดหวังหรือปรารถนา คุณอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับฉันยินดีที่จะให้แต่ผลลัพธ์ออกมาในตรงนี้อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้น